กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผมวันนี้ครับอยู่ที่เกม Final Fantasy VII The First Soldier นะครับก็เกมนี้เนี่ยมาในแนวสไตล์ของ Battle Royale นะฮะเหตุการณ์จะเกิดก่อนภาคหลักหรือว่า Final Fantasy เจ็ด เนี่ย สามสิบ ปีนะครับ สำหรับรูปแบบการเล่นนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเป็นแนว Battle Royale นะครับมันก็จะมีทั้งแบบโดดคนเดียวแบบโซโล่หรือว่ามากับเพื่อนสามคนนะครับจุดเด่นคือมันมีระบบอาชีพด้วยนะก็คือมีห้าอาชีพด้วยกันเช่น Warrior Ninja อะไรแบบนี้ครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้ materia เอยอะไรเอยการใช้โมโนศูนย์อะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่ามีหมดมีหมดนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยดีกว่า เอาละถ้าคลิปนี้เสียงแปลกไปไม่ต้องตกใจนะครับพอดีอยู่ด้านนอกนะครับแต่ว่าเกมนี้จำเป็นต้องรีวิวก่อนนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมนะครับท่านผู้ชมสังเกตด้านขวาบนไหมมีเปลี่ยนภาษานะใครโหลดมาไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับภาษาไทยมันอาจจะยังไม่มีหรอกคิดว่าคงไม่มีด้วยแหละถ้ามีก็อาจจะรอนานมากอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องของ ไอ ดี เดี๋ยวว่ากันทีหลังกันละกันเพราะว่ามันไม่ได้บังคับล็อกอินนะครับก็แตะเข้าสู่เกมไปได้เลยนะฮะ เมื่อเข้าเกมครับอย่างแรกที่เขาจะให้ทำคือการแต่งตัวนั่นเองนะครับก็มีทั้งเลือกเพศชายเพศหญิงแต่งหน้าทำผมสีผิวสีผมคิ้วตาทรงผมอะไรเงี้ยแล้วก็มีให้เลือกเสียงด้วยก็เรียกได้ว่าปรับได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในส่วนของ Tutorial หรือว่าระบบสอนการเล่นขอข้ามเลยครับก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารมากเดี๋ยวผมจะอธิบายไปพร้อมกับเอ่อเล่นให้ดูเลยกันละกันครับก็อันนี้เป็นแมตช์ Tutorial เหมือนกันครับคือแมตช์แรกที่เล่นนะครับขออธิบายระบบเกมก่อนละกันคือมันก็แนว Battle Royale นั่นแหละนะฮะแล้วก็เออเดินเก็บคงเก็บของเก็บปืนเก็บปืนอะไรเงี้ยฟาร์มก่อนครับซึ่งมันก็มี item เนี่ยค่อนข้างเยอะครับปืนเงินกระสุนนะฮะภารกิจฆ่า monster อะไรเงี้ยเกมนี้มันจะมี monster ให้เราฟาร์มเวลด้วยเพราะว่ายิ่งเลเวลเราสูงอะครับมันก็จะยิ่งทำให้ตัวของ skill เราเลเวลสูงขึ้นหรือว่า max เอช พี มากขึ้นอะไรทำนองนั้นอะเพราะฉะนั้นเจอ monster ก็อย่าลืมแวะไปฟาร์มฆ่าให้เรียบร้อย ถ้าเจอคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับแมตช์แรกสุดที่เราเล่นเนี่ยมีแต่ bot ครับก็เรียกได้ว่าซ้อมมือไปหน่อยกันละกันเนี่ยนะมันก็จะวิ่งแบบแปลกๆหน่อยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับเจอ monster ฆ่าให้หมดเพื่อเลเวลของเราเองนะครับส่วนในที่มันเป็นคิ้วนะฮะลูกบาศก์สีเขียวนี่ก็คือ item ของศัตรูที่ drop มานั่นเองครับเราต้องกดรูปมือด้วยนะแล้วก็ดูเลยครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ๋อแล้วก็เรื่องของ materia นะครับหรือว่าเวทมนต์เนี่ยถ้าเกิดเราเก็บ อันเดียวกันซ้ำๆกันอะเลเวลมันจะสูงขึ้นนะอย่างเช่นที่ผมมีก็คือเคียวเห็นไหมเลเวลหนึ่งแล้วก็มี Arrow เลเวลหนึ่งแล้วก็มี Thunder เลเวลสองเห็นไหมครับส่วนไอ้ที่เป็น เอ็ม พี นะครับเป็นช่องๆอ่ะก็คือจะเห็นว่ามันคือการใช้พลังงานนั่นเองเมื่อเรากดใช้พวกสกง skill อะเนาะอย่างเคียวก็คือใช้สามใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของธาตุลมก็ใช้สามแล้วก็ไอ้ไฟฟ้าเนี่ยใช้แค่สองหน่วยนะฮะส่วนอันนี้เป็น AirDrop นะครับก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งจะมีการแจ้งเตือน AirDrop นะก็มีโอกาสได้ของดีมากมายครับรวมไปถึงโมโนศูนย์บางทีก็ได้มาดีๆด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือเครื่องประดับคือเครื่องประดับเกมนี้มันจะมีค่อนข้างเยอะ ability ก็จะแตกต่างกันไป คำถามต่อมาคือเงินเอาไปทำอะไรนะครับ คือในเกมนี้นะครับมันจะมีพวกตู้ซื้อของด้วยนะ มันมีทั้งการซื้อนะครับ แล้วก็มีทั้งการอัปเกรดนะครับ ก็แล้วแต่มันจะมีจุดอยู่นะฮะ อันนี้ก็เก็บเงินไว้เยอะๆ แล้วก็ลองมาดูที่ตู้เครื่องขายของพวกนี้กันละกันเผื่อมีของที่อยากซื้อ ส่วนเรื่องของยวดยานพาหนะครับ นอกจากมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เราสามารถเรียกโจโกโบมาขี่ได้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเจอป้ายสัญลักษณ์โจโกโบแบบนี้กดคุยได้เลยครับ ก็สามารถขี่ได้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองขับมอเตอร์ไซค์ก่อนกันละกัน ถามว่าแรงไหมก็แรงนะ แต่ส่วนตัวชอบโจโกโบมากกว่าครับ เหตุผลที่ผมชอบโจโกโบเพราะว่าโจโกโบเนี่ยมันสามารถที่จะโจมตี monster ได้ด้วย และมันก็มีเลือดของมันเห็นไหมครับเออแต่อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะ ก็คือตลกตลกเฉยๆครับ เพราะว่าพอเราฆ่าศัตรูได้เราก็ต้องลงจากโจโกโบเพื่อมาเก็บของอยู่ดีเข้าใจปะเออถ้ามันเก็บอยู่ตอนที่เราแบบอยู่บนโจโกโบได้มันจะดีกว่านี้ เออและบางทีอ่ะผมฆ่า monster เนี่ยแล้วผมได้ปืนแปลกๆมาเนี่ยเห็นไหมครับเป็นปืนยิงระเบิดครับฆ่าไอ้ตัวลูกไฟได้มาแต่มันไม่ได้ drop ทุกตัวนะอันนี้มันสุ่มๆมาได้นะฮะก็เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ยิงคนยิง monster ดูกันละกัน
Let's go nuts.
ส่วนเวทมนต์จาก materia นะครับมันก็มีลูกเล่นหลากหลายนะอย่างเช่นเวทลมอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะกระโดดใส่มันอ่ะเพื่อที่จะให้มันเด้งเราทำให้เราลอยสูงขึ้นได้ด้วยอะไรเงี้ยเวทไฟฟ้าเวทนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็มีแต่อาจจะไม่ได้สาธิตให้ดูทุกอันนะครับเพราะว่าบางทีก็หาเก็บไม่ได้เหมือนกันเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรพูดเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีมีชัยแล้วก็ได้ที่หนึ่งบ่อยๆกันละกันเกมนี้ไม่มีกินไก่นะกินอะไรก็ไม่รู้
Now we're talking. Blown away. Now we're talking. An enemy's on me. Blown away.
สิ่งที่มีเพิ่มเข้ามานะครับหลังจากที่เปิดให้บริการแล้วเนี่ยก็คือ game mode นะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาเห็นไหม game mode แตะเข้าไปเลยครับมันจะมีโหมดหนึ่งก็คือโจโกโบฟาร์มนั่นเองครับซึ่งตอนที่มันจบช่วงการสอนครั้งแรกเนี่ยเกมมันจะสอนให้เราเอาไข่มาฟักซึ่งไข่เนี่ยเราได้มาฟรีๆเลยจากการเล่นเมื่อไข่มันฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าโจโกโบของเราเนี่ยสามารถที่จะให้อาหารได้ด้วยนะครับคือให้เพื่อเพิ่มความสามารถเลยอันนี้คือเหมือนเลี้ยงจริงๆใน Final เจ็ด เลยอะคิดว่าเดี๋ยวคงมีการผสมโจโกโบสีทองด้วย <laughs> นะก็ status มันก็จะมีหลากหลายเนาะการโจมตีความเร็ว เอช พี การกระโดดแล้วก็ stamina นะฮะส่วนของ skin ก็มีเหมือนกันแต่นี้อาจจะต้องไปซื้อมาเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ call in a match คืออะไรก็คือเวลาที่เราเรียกโจโกโบไงอ่ะก็คือตัวนี้จะออกมานั่นเองครับซึ่งตัวแรกที่ผมฟักได้มาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็อีกอันหนึ่งครับคือการ breeding หรือการผสมพันธุ์โจโกโบเหมือนใน Final เจ็ด ภาคหลักเลยนะฮะก็คือจะต้องหาตัวผู้ตัวเมียมานะครับแล้วก็ทำการผสมพันธุ์กันนั่นเองครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบเพิ่มเติมกันเลยกันละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ให้ดูด้านล่างก่อนนะอ่าด้านล่างอันนี้คือหน้า home นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวบวกกับคำว่าออนไลน์อยู่ อันนี้คืออะไร ชวนเพื่อนมาเล่นนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ชวนเพื่อนได้ add พง add เพื่อนก็คือทำตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ชิวๆกันไป จะเห็นว่าหนึ่ง squad มี สาม คนเท่านั้นนะฮะ ส่วนด้านล่างครับ barrack นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับที่เอาไว้ติดพวก costume ต่างๆของเรานั่นเองครับว่าทุกคนก็จะมีประมาณอย่างนี้แหละรวมไปถึงโจโกโบสีขาวด้วย เอ๊ะหรือคนอื่นจะสุ่มได้สีอื่น อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้ามี costume ได้จากการซื้อเอยอะไรเอยมาเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนอันที่ สาม อันนี้เป็นโปรไฟล์ก็เป็นรายละเอียดการเล่นของเราไม่มีอะไร อันที่สี่ Mastery อันนี้คืออาชีพนั่นเองครับที่ได้เกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่ามันเพิ่มมาเป็น ห้า สายใช่ไหมครับ ก็อาชีพแรกที่ทุกคนจะได้เล่นก็คือ Warrior นั่นเอง มันจะมี ability ติดตัวอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ คือทุกอาชีพแหละ ก็คือจะมี ability ติดตัว สอง อัน แล้วก็จะมีตัวของ skill กดใช้นะฮะ ส่วนของ trait เนี่ย Warrior เขาบอกว่า คือเวลาโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดอ่ะ มันจะโจมตีได้ค่อนข้างไกล แล้วก็มันจะมีการสร้าง barrier ด้วยนะครับ เวลาที่เราเนี่ยโจมตีศัตรูนะฮะ แล้วก็หรือเวลาที่เราใช้คำสั่ง rush นะครับคำสั่ง rush คืออันนี้คือจะเป็น skill กดใช้ skill rush เนี่ยคือการพุ่งไปใส่ศัตรูนั่นเองครับ อันนี้ก็คือมันจะมีการกาง barrier ให้กับเราด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายโจมตีระยะประชิดเลย ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็น skill passive อันนี้คือเวลาจัดการศัตรูได้มันจะ recovery เอช พี ขึ้นมาให้เราหน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือสายบู๊ระยะประชิดนั่นแหละ ส่วนอาชีพที่สอง Sorcerer นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันจะมีการอัปเกรดตัวของอาวุธระยะประชิดให้กับเราโดย Materia ด้วยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกที่จะมีผลก็คือ Materia ที่เป็นพวกไฟ Blizzard แล้วก็ Thunder นะครับ คือไฟน้ำแข็งไฟฟ้านั่นเองครับ เรียกได้ว่าการโจมตีเนี่ยมันจะมีการผนวกกับเวทมนต์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ เอ็ม พี ของเราเนี่ย Recovery ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถ้าแปลผิดขออภัยนะ แล้วก็อันต่อไปนะครับ ก็คือ skill กดใช้นะฮะ อันนี้เขาจะสร้างอาณาเขตขึ้นมาครับ ใครที่ไปยืนในนั้นเนี่ย mana มันจะเด้งไวขึ้น และก็จะลด cooldown ของ skill ด้วยนะครับ ส่วนเอ่อ passive skill นะครับ อันนี้ก็คือมีโอกาสที่จะติด critical เวลาใช้ skill ของ Materia นั่นเองครับโหถ้าโดน Meteor และ cri เข้าไปนี่บอกเลยหน้าสั่นแน่นอนนะฮะ อาชีพต่อไปนะครับนินจานะครับ ก็จะมี skill ติดตัวคือ Acrobat นะครับเขาบอกว่าสามารถกระโดดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในกลางอากาศครับ เรียกได้ว่ากระโดด สอง จังหวะนั่นเองนะครับ เออ ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดต้องการความคล่องตัวกระโดด สอง จังหวะได้อย่างนี้ ส่วน skill กดใช้นะครับ อันนี้เขาจะทำการล่องหนในระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีหรือว่าใช้ใช้พวกไอทง item เนี่ย ก็จะทำการยกเลิกการล่องหนนั่นเองครับ ส่วน skill ติดตัวอีกอันหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าเวลาที่เราโดนโจมตีครับ เราจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเล็กน้อยนะฮะในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อาชีพต่อไปนะครับ Monk หรือ Monk นะครับ อันนี้ skill ติดตัวเขาบอกว่ามันจะมีการ regenerate เอช พี ให้เราครั้งหนึ่งต่อแมตช์นะครับ เมื่อเลือดของเราแต่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือเรียกได้ว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีเหมือนกับหลอด เอช พี สำรองนั่นเองครับ และก็ในระหว่างที่ตัวของการ Recovery มันเกิดผลขึ้นมาเนี่ย การโจมตีระยะประชิดของเราจะเป็น Critical หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ เรียกได้ว่าเข้าสู่ God Mode อะ <laughs> ขี้โกงเลยอันนี้ ส่วน skill กดใช้คือ Mana Wall อันนี้จะสร้าง barrier ด้านหน้านะครับ ก็คือจะทำให้ตัวเองถึกขึ้นนั่นแหละ มี barrier มารองรับ ส่วน skill passive อีกอันหนึ่งคือเวลาโจมตีระยะประชิดมันจะทำการดูดเลือดนะครับ ส่วนอาชีพสุดท้ายนะครับ Ranger ครับ อันนี้เขาบอกว่าไอ้กระเป๋าเรื่องของการเก็บกระสุนเนี่ย แล้วก็การ reload อ่ะมันจะเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ ก็โอเคอ่ะเป็นสายพกของเนาะ แล้วก็จะมี ability อันหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมีการแจ้งในแผนที่ครับ เวลาเจอ monster เจอพวกเอฟเฟกของ skill พายุหิมะใช่ไหม แล้วก็เอฟเฟกของแรงโน้มถ่วงหรือ gravity นั่นเองครับ คือไอ้ skill สองอันเนี้ยมันเป็น skill ที่มีอาณาเขต แล้วมันอยู่สักระยะหนึ่งอ่ะ มันจะแจ้งเตือนในแผนที่ครับ ส่วนอีกอันหนึ่งอ่านแล้วงงครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมายความว่ายังไง คือหมายความว่าเราเอ่อ scope หรือว่าส่องเจอศัตรูแล้วมันจะ mark ศัตรูไว้ให้เราแป๊บหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือคืออันนี้ไม่มั่นใจนะ อันนี้ต้องไปลองใช้ก็ดูกันละกัน ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับก็คือร้านค้านั่นเองครับ ส่วนใหญ่ก็มีขาย costume ครับ ตอนนี้ก็คือจะมีของ Final เจ็ด เยอะเนาะ ดาบหัวตัดของคลาวใช่ไหมมอไซค์ฮาร์ดี้เดโทนาใช่ไหมครับของคลาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี costume ของแอริสด้วยนะครับเฮ้ยมีของทีฟ้าด้วยนะ ตอนแรกนึกว่ามีแค่ของเอริสคนเดียว มีมีหมดเลยนะของคลาวก็มีนะครับ ก็ลองมาส่องๆกันดูกันละกันที่ร้านค้าครับ ส่วนอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงก็จะมีด้านซ้ายบนนะครับ อันนี้คือจะเป็นภารกิจพวก season pass นั่นแหละ ก็คือแต่ละวันมันจะมีไอ้พวก quest ให้เราทำใช่ไหม พอเราทำเสร็จปั๊บเนี่ยก็อย่าลืมมารับรางวัลประจำวันแล้วก็ประจำ season ด้วยเนาะ ส่วนใครที่เติมเงินนะครับ ก็จะได้รับเงินหรือว่าได้รับรางวัลมากกว่าชาวบ้านเขา อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ โมเดลธุรกิจแบบนี้มีอยู่แทบจะทุกเกมแล้วมั้งเนี่ยหลังๆเนี่ยขนาดเกม idle ยังมีเลย ส่วน setting นะครับก็อยู่ด้านขวาบนน่าจะเห็นเนาะใครจะปรับเรื่องของการยงการยิงก็ปรับได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับคือเวลาช่วงการสอนมันจะมีให้เราปรับไงไอ้พวกยิงอัตโนมัติใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยก็คือปรับได้ตรงนี้เลยนะฮะมุมกงมุมกล้องจะเป็นอย่างไรก็ค่อนข้างละเอียดครับกราฟิกก็ตามที่เห็นนี่คือสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ของเครื่องผมแล้วนะแต่ว่าอันนี้คืออัดผ่านมือถือด้วยตัดต่อในมือถือด้วยมันก็เลยอาจจะดูกราฟิกไม่ได้คุณภาพอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะฮะส่วนภาษาก็จะปรับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเอ้ยไม่มี controller ด้วยเหรอคือถ้า iPhone นะผมจะไม่สงสัยนะนะเพราะว่า iPhone เนี่ยมันสามารถต่อแล้วก็ iPhone มันจะรู้จักพวกจอยมาตรฐานอยู่แล้วอะจอยแบบ พี เอส สี่ Xbox อะไรเงี้ยเออนี้ก็ลองดูแล้วกันใช้จอยจะถนัดหรือเปล่าส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดนะคือใช้นิ้วเล่นผ่านทางมือถือน่าจะดีกว่า ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการลิงก์เกมอ่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเซฟ ไอ ดี ก็คือต้องมาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำสั่ง link game data อยู่ก็คือกดได้เลยครับ มันจะง่ายและไม่เหมือนเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องใช้ Square Enix Account อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คือมันมีแบบ Facebook Google อะไรหมดเลย ก็เรียกได้ว่าง่ายมากก็ไปลองทำกันดูกันละกัน ส่วนเซิร์ฟเวอร์อันนี้ก็คือมันอัตโนมัตินะครับ ก็คือมันจะดูว่าเราอยู่แถวไหน มันก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์แถวนั้นให้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครอยู่แถวไหนก็ไปเลือกกันเองนะครับ ส่วนการโหลด ไอ ดี นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนก่อนที่จะเข้าไปเล่นในเกมเห็นไหมเออมันจะมีคำสั่ง Account อยู่ เราสามารถมาโหลด ไอ ดี ได้ที่ตรงนี้เลยครับ หรือในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเราเพิ่งย้ายเครื่องอ่ะ เราเข้าไปในเกมครั้งแรกของเครื่องนั้นๆนะครับ มันก็จะถามอยู่แล้วว่า เอ้ย เรามี ไอ ดี อยู่แล้วหรือเปล่า ก็ผูกได้เลย ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่รอเล่นอยู่ก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Final Fantasy เจ็ด The First Soldier ครับ